สวัสดีทุกคน วันนี้ป้าพึ่งมากินข้าว น้ำพริก ปาท่องโก๋ แล้วก็ผักขานะ อร่อยมากๆ เลย แล้วก็ ต้มฟัก ซดน้ำโก๊กๆ เลยนะทุกคน กินด้วยกันไหมจ๊ะ อร่อย ก็มีอีกอย่างหนึ่ง เพื่อทุกคนดู ไปดูกันจ้าว่าอะไรนะ นี่ ทุกคนว่าอะไรหรอ ดูสิ ทุกคนคิดว่าเป็นอะไรจ๊ะ ป้าพึ่งอะซื้อมา ถามพ่อค้าว่านี่คืออะไร พ่อค้าบอกว่านี่คือต้นหอมญี่ปุ่น โอ้โห ยาวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ต้นหอมญี่ปุ่นนะ แล้วส่วนเนี่ย ต้นหอมไทยของเรา ดูสิเทียบกัน <laughs> ต้นกระจิดเดียวเอง ต้นหอมญี่ปุ่นทำไมต้นใหญ่ขนาดนี้ รสชาติจะเป็นยังไง ต้องชิมนะจ๊ะ มาชิมกันเลย อีกที มันหวานหวาน ฉุนฉุน เหมือนต้นหอมไทยเราเลยอะ เผ็ดเผ็ด โอ้ ต้นหอมไทย ฉุนฉุน ขึ้นสมองเหมือนกัน โอ้ เผ็ด ใบตรงนี้ อ่ะ เผ็ดๆ ฉุนๆ ขึ้นสมองเหมือนกัน อ๋อ ตาย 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 ซดน้ำก่อนนะ ไอ มีเมือกเมือก กัดเข้าไปแล้วอ่ะ มีเมือกเมือกด้วยนะทุกคน เนี่ย ฉุน แต่ถ้าเรากินแกล้มกับอาหารอ่ะ น้ำพริกอะไรเนี่ย ข้าวเนี่ย ก็กินได้เหมือนต้นหอมไทยเรานั่นแหละ นะ พ่อค้าบอกว่าให้เอาไปผัด หรือว่าไปผัดแล้วกินดิบได้ หรือไปต้มอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ป้าพึ่งอ่ะ เป็นคนที่ขี้เกียจสันหลังยาว ป้าพึ่งก็เลยเอามากินดิบ ก็ฉุนๆ นะทุกคน ทุกคนลองไปหาซื้อกินสิ เขาว่าผัดใส่หมูใส่กุ้ง อร่อยมากๆ เลย เพราะเขามีรสชาติหวานๆ นะ ก็เหมือนต้นหอมไทยเรานั่นแหละทุกคน แต่เพียงว่าเขาใหญ่และยาวเท่านั้นเองนะ แค่นี้นะ ขอเวลาไปกินเจ้าต้นหอมยักษ์นี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย แล้วพบกันการกินต่อไปนะจ๊ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ